ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทุกๆคนต้องเป็นผู้รู้ต้องมีผู้รู้อยู่ เหมือนเราทำอะไรสักอย่างเราต้องมีความรู้ในสิ่งที่ทำ จึงจะสำเร็จลุล่วงผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เช่นเราขับรถเราต้องมีความรู้ในเรื่องการขับรถจะเร่งเข้าเกียร์ เบรกคลัตช์ ต้องมีความรู้ในการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะหรือว่า ระยะ ห่างระยะใกล้ คนเราถ้าไม่มีความรู้นี่ทำอะไรลงไปแล้วจะหลงทำนะ ก็จะเกิดความกังวลความกลัวและความห่วงเพราะไม่รู้ว่าเมื่อถึง เหตุการณ์นั้นจังหวะนั้นจะต้องทำอย่างไร ทำกับใครทำแบบไหนทำเช่นใดก็จะไม่รู้ก็ปล่อยให้ หลงทำไปนะคือทำไปด้วยความตกใจด้วยความกลัว ด้วยความ รักด้วยความชังด้วยความเกลียดด้วยความชอบและไม่ชอบ เขาเรียกว่าทำไปตามอารมณ์ทำไปตามความรู้สึกทำไปตามความคิด ซึ่งถ้าเรามีความรู้เราจะทำด้วยสติปัญญา แต่การจะมีผู้รู้นั้นเราต้องสงบนิ่ง ใสเย็น การสงบนิ่งเนี่ยทำให้เรามีผู้รู้ ที่จะควบคุมสติปัญญาต้องมีผู้รู้ควบคุมสติปัญญาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราไม่มีผู้รู้ควบคุมสติปัญญาเราทำไปตามสัญญาทำไปตามสัญชาตญาณ ความเคยชินความคุ้นเคย นะความ สนิทสนมหรือว่าทำไปตามความอำนาจ นะความยึดความอยาก ซึ่งการไม่มีสติควบคุมผู้รู้นี่แหละ ไม่มีผู้รู้ควบคุมสติปัญญาเนี่ย ทำให้เราหลงได้นะใช้สติปัญญาไปในทางที่ผิดเขาเรียกว่าหลงคิดหลงพูดหลงทำ ก็จะก่อให้เกิดความยินดีเพลิดเพลินและอาลัยในสังขารร่างกายจิตใจ รูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น หลงไปในความยึดติดในสัตว์บุคคลในสถานที่ในเงินทองข้าวของ ก็จะทำให้เกิดความกำหนัดอย่างแรงกล้าขัดเคืองอย่างมากมายลุ่มหลงอย่าง ไม่มีที่สิ้นสุดมัวเมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา ก็จะหลงกรรมหลงกิเลสหลงวิบากก็จะรักนะอ่อนไหวได้ง่ายเขวได้ง่าย ไปหลงรักหลงชังหลงเกลียดหลงกลัวหรือว่าหลงคิดหลงพูดหลงทำหรือว่าหลง ความสุขความทุกข์ความดีใจเสียใจกับตัวเองและผู้อื่นเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกัน ไม่จบไม่สิ้นนะก็จะเป็นให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาทุกข์ก็เพิ่มขึ้นมาหรือว่าทุกข์ก็กำเริบอยู่เรื่อยๆก็เลยต้องมีผู้รู้ควบคุมสติปัญญาบางคนมีสติปัญญามากใช้สติปัญญาในการเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นด้วยความกำหนัดขัดเคือง ลุ่มหลงมัวเมา เกิดการ ขาดสติใช้สติและขาดสติใช้ปัญญาและหมดปัญญา ใช้ ความเชื่อและหมดความเชื่อใช้ความเข้าใจและหมดความเข้าใจใช้ความจริงและหมดความจริง ไม่มีผู้รู้ควบคุมสติปัญญาเพราะว่าคนส่วนมากที่มีปัญหากับชีวิตต้องเปลี่ยนงานเปลี่ยนคนรัก เปลี่ยนสถานที่เรียน นะก็เพราะว่าไม่มีผู้รู้ควบคุมสติปัญญา เมื่อไม่มีผู้รู้ควบคุมสติปัญญาก็จะใช้มายาผสมกับอธรรมบ้างกับธรรมะบ้าง กับ สันดานกับความคุ้นเคยกับความเคยชิน นะกับสถานการณ์การเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็จะหลอกล่อหลอกลวงหรือว่าลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งที่สวยงามสิ่งที่หล่อเหลาหรือว่าสิ่งที่ เป็นของใหม่หรือว่าเป็นของที่แปลกของที่มีค่า ก็จะดีใจเสียใจกับสิ่งที่ได้มาโดยคาด ฝัน คาดคิดคิดไม่ถึงหรือว่าไม่น่าเป็นไปได้ก็เป็นไปได้ อันนี้ก็เกิดจากการที่ว่าเหมือนเราเดินทางในที่มืด นะเรา ไม่มีผู้รู้ควบคุมสติปัญญามีสติปัญญาที่จะลุ่มหลงที่จะมัวเมาทำทั้งประโยชน์และไร้ประโยชน์ทำทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีทำที่สิ่งมีสาระและไม่มีสาระอันนั้นก็เกิดปะ จากการที่คนเรา ไม่มีผู้รู้ควบคุมสติปัญญาอีกชั้นหนึ่งอีกทีหนึ่งหรือว่าอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยเป็นเหตุให้ชีวิตต่อเนื่องตั้งเอาเขวหรือว่าตอกย้ำหมกมุ่นผูกพันกับตัวเองและผู้อื่น เป็นเหตุให้มีการผิดศีลผิดธรรมหรือว่าผิดจรรยาบรรณของการเป็นคน ฉะนั้นท่านจึงบอกว่าการมีผู้รู้นะควบคุมสติปัญญาทำให้เราศึกษาธรรมะทำให้เราใช้ชีวิตทางโลก ได้อย่างไม่ต้องเบียดเบียนไม่ต้องประมาทไม่อย่างนั้นเราจะสะสมความประมาทโดยไม่รู้ตัว เกิดความเสื่อมโทษทุกข์เพราะความกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงและมัวเมา ในเพศตรงกันข้ามหรือว่าในเพศเดียวกัน หรือว่าในสภาพที่เป็นอยู่ในสภาวะที่เป็นอยู่ กับตัวเองและผู้อื่น ต้องต่อเนื่องเกี่ยวข้องและหมกมุ่นและผูกพันกันอาลัยยึดติดทางใจและทางกาย เป็นเหตุให้เกิดความน้อยใจเสียใจเกิดการกระทบกระทั่งเกิดความขัดแย้งในที่สุดเกิดราคะโทสะโมหะทำไปด้วยความ สะใจด้วยความสนุกสนานคึกคะนองทำไปด้วยความรักโลภโกรธหลงทำไปด้วยความลุ่มหลงมัวเมา อันนี้ก็เกิดจากการที่ไม่มีผู้รู้ควบคุมสติปัญญา ฉะนั้นทุกคนรู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองมีสติปัญญาแต่ทำไม จึงอดไม่ได้ทนไม่ได้ทำใจไม่ได้หรือปล่อยวางไม่ได้สาเหตุมาก็จาก สาเหตุ ก็คือไม่มีผู้รู้ควบคุมสติปัญญาอีกชั้นหนึ่งอีกทีหนึ่งแค่นั้นเอง ซึ่งการไม่มีผู้รู้ควบคุมสติปัญญาเนี่ยแหละเป็นเหตุให้ เพลิดเพลินแล้วก็เบื่อ ยินดีแล้วก็ยินร้ายอะไรแล้วก็เสียดายแล้วก็ เซ็งเหงาเบื่อว่างๆไม่รู้จะทำอะไร อันนี้ก็เกิดจากการที่ไม่มีผู้รู้ ดำรงชีวิตอยู่ เพราะว่าผู้รู้นะไม่ตื่นเขาเรียกไม่ตื่นผู้รู้ไม่ตื่นไม่พุทธะไม่ตื่นเกิดแต่มารเข้ามาแทรกให้ช่วยคิด ช่วยคำนึงช่วยวิตกวิจัยวิจารณ์ ซึ่งมารจะแทรกได้ทุกขณะถ้าไม่มีผู้รู้มารจะใช้สติปัญญาที่เรามีอยู่ในการ เป็นกิเลสมารบ้างขันธมารปรุงแต่งอภิสังขารมารนะปรุงแต่งดีชั่วไปพร้อมกัน อภิสังงานขานมารเทวบุตรมารตัวเองเป็นเทวมารเทวบุตรมารพญามารหรือว่าเป็นนางมารร้ายบ้าง หรือว่าเฉียดเป็นเฉียดตายนะเขาเรียกว่ามัจจุมารทำตัวเองให้ ตายจากความดีให้ตัวเองตายจากศีลธรรมหรือว่าตายจากหน้าที่การงานจากชีวิตคู่อันนี้ก็เกิดจากมารเข้าแทรก ก็เกิดจากการไม่มีผู้รู้ควบคุมสติปัญญามารจึงใช้สติปัญญาของทุกคนประสบการณ์ทักษะเทคนิคหรือความสามารถเฉพาะของบุคคลนั้นในการอ่านการเขียนการเรียนการพูดการคิดการทำมารก็เลยเอาไปกินซะ ก็เลย ดูว่าทุกคนจะขาดผู้รู้อยู่นะเมื่อขาดผู้รู้แล้วจะทำให้ใช้สติปัญญาในการ ทำตัวเองให้สุขทุกข์ดีใจเสียใจชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจพูดง่ายๆว่าอยู่ในวังวนของตัวเองและผู้อื่นไม่สามารถนอกเหนือได้เจอเหตุผลไม่ได้นะคนที่ไม่มีผู้รู้ใช้สติปัญญาเจอเหตุผลแล้วจะรู้สึกว่าไขว้เขว เจอการซักถามไต่ถามเจอคนที่ตอกย้ำเจอคนจู้จี้จุกจิกพวกนี้จะ คนบุคคลเหล่านี้จะไม่สามารถทนได้เพราะว่าไม่มีผู้รู้ที่จะควบคุมสติปัญญาสติจะขาดสติจะแตกจะหงุดหงิดรำคาญโกรธเกลียด หรือว่าจะ หลงเกลียดกลัวไม่ชอบไม่พอใจขึ้นมาทันทีเพราะว่าขาดผู้รู้เป็นผู้ควบคุมสติปัญญาทำให้สติปัญญานั้นหมดเขาเรียกว่าตัน ตันติดขัดข้องคาขึ้นมาทันทีค้างคาใจอารมณ์ค้างอารมณ์เสีย คาใจใจไม่ดี กำลังสนุกสนุกก็ใจไม่ดีกำลังอารมณ์ดีๆก็เสียอารมณ์หรือว่ากำลังรู้สึกผ่อนคลายก็เครียดขึ้นมากระทันหัน อันนี้ก็เกิดจากการไม่มีผู้รู้ฉะนั้นทุกคนมีผู้รู้อยู่กับ ชีวิตอยู่กับตัวอยู่กับตลอดเวลาในการควบคุมสติปัญญานะ ผู้รู้ควบคุมสติปัญญาได้แล้วก็ทุกอย่างจะไม่ติดขัดข้องการจะคลี่คลายผ่อนคลาย จะผ่านตลอดนะอดีตอนาคตปัจจุบันก็ไม่ติดขัดข้องคาลุล่วงโล่งโปร่งเบาสบายผ่อนคลายตลอดนะ
มันคือเจ็ดนาฬิกา
ให้ทุกคนมีผู้รู้ควบคุมสติปัญญาดีๆสุขขังเสติแล้วก็จะไม่ต้องโศกเศร้าเสียใจน้อยใจหรือเป็นทุกข์ใจไม่ต้องเสียอารมณ์ไม่ต้องเสียความรู้สึกไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องฟุ้งซ่านไม่ต้องสับสนไม่ต้องลังเลไม่ต้องหวั่นไหว ไม่ต้องเศร้าหมองก็เพราะว่าทุกคนมีผู้รู้ควบคุมสติปัญญาสุขขังเสติ